สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมีวิธีการง่ายๆมาแนะนำนะคะ ในการเพิ่มยอดวิววิดีโอของ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเปิดการมองเห็นนะคะ ก็ดูวิธีการนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริการนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการได้กันตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการสมัครเข้าใช้งานนะคะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลย ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ และกดติ๊กตรงนี้กันได้เลยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อเมลกันได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันด้านในได้เลย ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแพลตฟอร์มและหมวดหมู่บริการอยู่นะคะ ก็สามารถเลือกดูบริการกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ กดไปที่ TikTok นะคะ ส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ขอเลือกเป็นเรทราคาตรงนี้ละกันนะคะ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งพัน วิวในราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ ก็ถูกมากเลยค่ะ ในส่วนด้านขวามือตรงนี้นะคะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการค่ะ อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไป ส่วนลิงก์วิดีโอตรงนี้ค่ะ คัดลอกมาได้เลย เลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพสนี้ละกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยยอดเดิมตัวนี้นะคะ อยู่ที่ห้าร้อยกว่านะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำประวัติกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กันไป หนึ่งพัน เลยนะคะยอดแสดงขึ้นมาที่ไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ทางระบบนะคะ ได้มาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อ ในแถบนี้นะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ก็จะอยู่กันตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะนะคะ ตอนนี้ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งด้านบนสุดตรงนี้นะคะ ตัวส้มๆตรงนี้เลยจะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง สาม ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ True Money Wallet และคริปโตนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันค่ะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น และอื่นๆนะคะ เลือกหมวดหมู่กันได้เลยค่ะ และนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เลขออเดอร์ที่มาจากหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ส่งรูปได้ด้วยส่งตัวกันไปได้เลย และรวดเร็วที่สุดเลยก็แอดไลน์ตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดก็เติมยอดเงินที่เกิน ห้าร้อย แล้วนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์ได้ฟรีๆเลยนะคะ ได้หลายร้อยเรื่องเลยค่ะตรงนี้ ยอดการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ เพราะ ในบริการนะคะ ไปดูบริการกัน บริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้เลย ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ จากการสั่งซื้อไปสักครู่หนึ่งนะคะ ทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คูณสองเท่าเลยนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ